กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับจังหวัดแพร่เทศบาลเมืองแพร่และสมาคมกีฬาจังหวัดแพร่ขอเชิญร่วมงานมหัศจรรย์สีสันท่องเที่ยวไทยตอนรับสู่ประตูล้านนาเมืองแพร่น่ายอยู่ปะไปแป่หญิงแอลหญิงฮักเมืองแป่19เมษายนงานนิทรรศการมหัศจรรย์แหล่งท่องเที่ยวณบ้านวงบุรีฝังดนตรีในสวนสุดชิลอะคูสติก,กค้าวคลอท่ามกลางบรรยากาศยามเย็น การกองเก่าพบศิลปินฟอดศบชัยไกรยุนเสนบ้าวงลำดวนโอ้บิ๊กบลาเธอร์สวัสดีครับผมฟอดศบชัยไกรยุนเสนนะครับวันที่19เมษายนนี้ที่บ้านวงบุรีอำเภอเมืองพแพร่กับงานปะไปแป้ยิ่งแอวยิ่งฮักเมืองแป้นะครับพบกันแน่นอนนะครับเพื่อต้อนรับนักวิ่งมาราธอนจากทั่วประเทศเลยนะครับและเรามาชิลกับผมในดน,นตรีในสวนนะครับอย่าลืมนะครับรับรองว่าม่วนขนาดเจอกันให้ได้นะครับสวัสดีครับ 20เมษายนงานมหัศจรรย์ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพณสวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ9จังหวัดแพร่เดินวิ่งมินิมาราธอนชมสิ่งมหัศจรรย์สีสันเมืองแต่ชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศของผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่6นาฬิกาเป็นต้นไปมหัศจรรย์สีสันท่องเที่ยวไทยปะไปแป่หญิงแอลี่ฮักเมืองแแต่